และก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Path of Titans กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Giganotosaurus และก็ จะมา on tour map ที่เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือ Grand Plains นะครับ ใน map กอนวา ซึ่งการเล่นเป็นกีกาเนี่ย นี่ก็จะเป็นครั้งแรกครับ ในการทำคลิปเล่นในคอม นอกนั้นผมก็มีแต่ทำในมือถือ แล้วก็กีกาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม การวิ่งก็ค่อนข้างที่จะช้ากว่าทีเล็กแล้วตอนนี้ เพราะว่าทีเล็กเขา TLC มาใหม่ก็จะมีการวิ่งที่เร็วมาก อันนี้คือทางเข้าแกรนเพนนะครับ ทุกคนอาจจะไม่คุ้นตาเลยนะ เพราะว่าแกรนเพนมันเปลี่ยนไปก็คือมันจะมีต้นไม้เยอะ และพื้นที่ปรับเปลี่ยนบ้างเป็นบางส่วน นอกจากจะมีต้นไม้ขึ้นแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหน่อยนะครับ ส่วนหญ้าก็จะหายไปหน่อย ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบ คล้ายๆกับว่าเป็นพื้นที่ที่โล่ง และก็มีหญ้าขึ้นมาเล็กน้อย ไม่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนไออย่างเดิมอ่ะ มันจะเป็นหญ้าที่สูงมากและก็เขียวปีเลย ข้างหน้าเหมือนจะยังมีหญ้าอยู่นะ และก็เป็นเนินขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า มันจะไม่มี เป็นหินเป็นช่วงๆเหมือนเดิม ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะ แกรนเพน ก็จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะซุ่มล่าได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะ แล้วมาดูที่ part นี้ครับว่าเราจะล่าตัวอะไรได้บ้างหรือเปล่า ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่พื้นที่แกรนเพนมันก็แดง น่าจะอยู่กันที่ริมน้ำกัน เพราะว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาชอบไปเล่นอยู่ที่ริมน้ำแกรนเพนนะ ข้างหน้าก็ยังไม่มีเสียงเท้าตัวอะไรนะครับ อันนี้ผมจะพาเดินทัวร์แกรนเพนไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ล่าหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เจอตัวอะไรให้ล่าเลยผมก็น่าจะไม่ได้ลงคลิปนี้ ทางนู้นมีเหมือนจะเป็นเสียงวาฬออก้าปะ น่าจะอยู่ในน้ำ แต่ว่าเสียงดังมาถึงนี่เลย เดี๋ยวผมจะไม่เดินไปริมน้ำแล้วกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทางฝั่งนู้นมีตัวนะครับ คล้ายๆกับทีเล็ก ใช่หรือเปล่า นี่เปิดมาเราก็จะเจอกับทีเล็กเลยเหรอ น่าจะเป็นทีเล็กนะครับ มองจากข้างหลัง เพราะว่าตัวใหญ่มาก กล้าเจอกับทีเล็กมันไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากเลย แรงกัดทีเล็กมัน หนักกว่าเราเยอะเลย ไม่รู้ว่ามันฆ่าตัวอะไรไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะซุ่มแล้วก็ จะพยายามเน้นเข้าหลังนะครับ เพราะว่าเราเจอกับทีเล็กเราจะเข้าแรกไม่ได้ อ๋อไม่ใช่ทีเล็ก เป็นเดสเพโท มันเห็นเราละ โอ้เห็นง่ายจัง เราอุตส่าห์อยู่หลังพุ่มแท้ๆ รูปร่างมันคล้ายกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่ทีเล็กมันอ้วนกว่าเยอะ เดสเพมันเป็นเดสเพโทนะครับ แต่ว่าพวกผมเนี่ยจะชอบเรียกแดดนะ เพราะว่ามันดูสุภาพกว่าเดส อันนี้คือเป็นการเรียกเล่นๆนะครับ มันจะเดินวนมาข้างหลังเราซะด้วย แต่ให้เราตามแดดเนี่ยยังไงเราก็ตามไม่ทัน มาจะเอาไหม ลองคำรามมาเนี่ยจะเอาไหม มันคูกลับนะครับ แสดงว่ามันจะเอา มารอดูว่ามันจะเอาไหม มันน่าจะเอานะครับตอนนี้ เพราะมันไม่หนี ถ้าหนีเนี่ยยังไงก็หนีกีก้าทัน กีก้าถึงจะเป็นมอสก็น่าจะมี TLC นะครับ ผมคิดว่า TLC น่าจะทำให้มันเร็วขึ้นนะ ตอนนี้มันเดินบน มันใส่กัดตัวใหญ่มาแน่เลย มา จะไปไหน ตอนนี้เราหิวละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันใส่กัดตัวใหญ่มาจริงด้วย พยายามเข้าตูดใช่ไหม งับ นี่ไง กัดแลกกันไป แต่ damage เราหนักกว่ามันนะครับ และก็ defense เราก็หนักกว่ามันด้วย จะเอาอีกไหม มันใช้กัดตัวใหญ่มานี่ไงเรากัดเต็มคำ โดนติดบลีด จะไปไหนตอนนี้มันติดบีดนะเราต้องพยายามเดินตาม เพราะว่าบีดกีก้านี่แรงมาก แต่ในปัจจุบันนี้น่าจะเป็นบีดของซูโคนะครับ ซูโคที่ใช้ท่ากัดเขี้ยวหัก อันนั้นบีดจะแรงสุดๆเลย มันวิ่งยาวเลยตอนนี้ อะมันใช้ท่าสวนมาเอาไม่โดนใช่ไหมนี่ไงเอ้าโดนเราเฉยแต่ไม่เป็นไร กัดไปหลายคำแล้ว กัดปลีไปด้วย โอ้โหมันวิ่งยาวเลยอะ น่าจะใกล้ตายแล้วนะ แต่ว่าเราตามไม่ทันนะครับเพราะว่ากีก้ามันวิ่งช้ามาก เรียบร้อย <laughs> stamina เราหมดไปเรียบร้อยแล้ว มันวิ่งยาวเลยอะ น่าจะไม่ได้กินนะสำหรับเจ้าแดดตัวนี้ เอาจริงๆผมอยากจะให้เกมนี้เขาทำแบบ breed สมัยก่อนอะ ที่ breed มันแบบรุนแรงมากเลย กัดทีมีครึ่งหลอดแล้วก็ อาจจะมิดหลอดไปเลยก็ได้ เหมือนตั้งแต่ไอ้สมัยทีเร็กยังไม่เข้านะครับ ชอบสมัยนั้นเนี่ยเพราะว่า breed มันทำงานได้เยอะมาก เดี๋ยวผมจะลองเดินตามไปดูอีกนะ ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม แต่กัดบีดไปแค่คำสองคำไม่น่าจะตาย โหมันเดินไปนู่นแล้วอะ แบบ มันวิ่งไปไกลมากเลยแดดแพดนี้ก็วิ่งเร็วซะด้วย เสียงเดินอยู่ข้างหน้านะครับ เราน่าจะพลาดเหยื่อรายนี้ไปละ เดินอยู่ข้างหน้าเราเลย ไม่น่าทันนะเอาจริง เดี๋ยวจะลองวิ่งตามดูดิ โหไม่ทันน่ะ แต่มันเล่นเลือดเราครึ่งหลอดเลยนะ มันใช้ท่ากัดตัวใหญ่มา ผมมันวิ่งต่อได้แล้ว ผมคงต้องล้ามือจากมันแล้วแหละ เพราะว่าตามยังไงก็ไม่ทันนะครับ นี่แหละการเล่นตัวใหญ่มันจะลำบากก็ต่อเมื่อล่าคนอื่น ตอนนี้พูดถึงทีเล็กล่าง่ายนะเพราะว่าทีเล็กมัน ถ้ากัดหักของมันเนี่ยมันจะเหมือนจะแยกกับกัดธรรมดาแล้ว ใช้กัดขาหักแล้วก็ใช้กัดธรรมดาได้ด้วยต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเราจะนอนพักเลือดอยู่ตรงนี้เอาให้เลือดเต็มเดี๋ยวผมจะเดินล่าต่อแล้วกันนะ เพราะตอนนี้เลือดเรายังไม่พร้อมที่จะล่าต่อ และก็ตอนนี้นะครับผมจะพาเดินไปทัวร์หลุมด้วย อันนี้ก็จะเป็นทางไปหลุมก็จะมีต้นไม้แห้งอยู่ข้างหน้าเพราะว่าในหลุมตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นพื้นที่แห้งแล้งไปแล้ว มาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้หลุมไม่มีน้ำให้กินก็ไม่น่ามีตัวอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น มาแนวประดับแมปซะมากกว่านะครับ หลังจากนี้เพราะว่าน้ำก็ไม่มีให้กิน มันจะเป็นพื้นที่แห้ง ให้แต่ละตัวเดินลงมาดูแล้วก็เดินหนีไปแค่นั้น มาดูดิว่ามีตัวให้เราแบบพอที่จะล่ากินหรือเปล่านะ เอาจริงผมก็อยากเจอคอยาว แต่ว่าผมไม่คิดว่าผมจะล่ามันได้นะดิโพโดคัสแต่ว่าก็อยากเจอ อันนี้ก็ไม่น่ามีแล้วนะ ดูละ เอาจริงผมก็อยากจะเดินลงไปข้างล่างแล้วก็วนดูพื้นที่ให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะ แต่ว่าแบบกีก้ามันเดินช้า ผมก็เลยไม่เดินลงไปดีกว่า ข้างล่างไม่มีตัว ถ้างั้นผมก็คงต้องกลับขึ้นไปล่าที่แกนเพนแล้วกันนะ เพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทีเล็กมาไงวะเนี่ยทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเดินเลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะล่าทีเล็กดู มันร้อง friendly มา แต่ว่าเราเปิดปั๊บเราไม่ได้ร้อง friendly มาถ้างั้นงับ กัดบีบไปคำนึง กัด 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 โอ๊ย เดี๋ยวนะ กัดหัว มันหันหน้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามแบบ ไม่เข้าแรกนะ ทีเล็กแรกมัน โอ้โห เดี๋ยวนะ กัดแรงมาก กัดแรงมาก พยายามเข้าหลังแล้วกัน ทีเล็กมันกัดแรง เราได้เปรียบแล้ว เข้าหลังรัวๆเลย เราพอได้เปรียบอยู่ตอนนี้ แดงละเอามันมอบ มันมอบแล้วนะ โอเค เรียบร้อย โอ้โห มันมอบเฉยอะ เราล่าราชาได้นะครับ วันนี้ เลือดของเราก็เสียไปก็ถือว่าไม่เยอะนะ อันนี้คือการสู้กับทีเล็กถือว่าเลือดแบบเหลือเยอะด้วยอะ แล้วก็ไอ้ buff ที่เราใช้ตอนนี้ก็ถือว่าดีมากเลย เรามีการเพิ่มเกราะอยู่ประมาณ 10% ครับ แล้วเราใช้ buff ไปมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก 25% ก็จะเป็น 35% เลยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวอะ มีเควสซอ บินมาวน ไม่รู้ว่าเพื่อนทีเล็กหรือเปล่า ทีเล็กตัวนี้ก็ถือว่าโดนเราเข้าหลังนะครับ ก็มันเลยแพ้ แต่ถ้าเรายืนกัดแรกยังไงเราก็แพ้ 100% เลย อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2นะ ที่ผมทำคลิปแล้วเล่นกีก้าล่าทีเล็กได้ แต่ครั้งแรกเนี่ยก็แบบค่อนข้างสะบัดสะบอมเลย เลือดเนี่ยแทบไม่เหลือ โอเค ตอนนี้เรากินจะอิ่มแล้ว นะเรากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวร้อง friendly ให้กับเจ้าเควสซอหน่อย เลือดเราไม่พร้อมที่จะสู้ ผมไม่รู้นะว่ามันใช่เพื่อนทีเล็กหรือเปล่าแต่ว่าแบบ ไหนๆเราก็จัดการทีเล็กไปแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามเดินหนีไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเควสซอเหมือนจะพิมพ์คุยกับเพื่อนด้วย ในแชทโลกแชทไม่เด้ง มันจะตามเอาเราแน่เลยเนี่ย นี่ไงมันพิมพ์อีกแล้ว แล้วก็บินตามด้วยนะประเด็น เดี๋ยวนะ มีเพื่อนเป็นแฮทเหรอ แล้วก็ทางฝั่งขวามือเราข้างหน้ามีตัวเดินโอ้โหมีนกมาอีกแล้ว ทำไมเควสซอมันเยอะจังอะ เสียงบินมาอีกตัวแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรียกพวกมาเพื่อที่จะมาลุมกีก้านะ แต่ว่าเราสู้ไหวนะเอาจริงถ้าเราหามุมเล่นดีๆ เพราะว่านกมันบางมาก แต่เหมือนจะมีตัวเดินมาตัวอะไรไม่รู้เท้าหนักด้วย เลือดเรายังไม่พร้อมผมจะพยายามหลีกเลี่ยง เสียงมันพิมพ์คุยกันเหมือนจะตามหลังเรามาด้วยปะ เสียงเท้าเดินไกลเข้ามาแล้ว ตัวอะไรเอ่ย อันนี้ผมต้องระวังนกและก็ระวังไอ้เสียงเท้าหนักนี้ด้วยนะไม่รู้ตัวอะไร ตอนนี้เสียงนกเงียบหายไปแล้ว นกน่าจะประมาณ ไม่6ก็7ตัวนะเมื่อกี้ เหมือนมันบินตามปะ เหมือนมีเสียงบินนะเมื่อกี้ นั่นไงมันตามมาจริงด้วย เดี๋ยวนะ ผมจะพยายามโอ้โหมีนกอีกตัวละ จะพยายามเดินให้ห่างนะ แล้วก็ไอเสียงเท้าหนักเมื่อกี้เป็นเสียงเดดเพโทนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวที่เราไล่ล่านะ เป็นคนละตัวกัน โอ้ฝูงนกฝูงนี้น่ากลัวนะเนี่ย มีประมาณ 6-7 ตัวเลย ถ้ามันมารุมจิกเรายังไงมันก็จัดการกับเราได้อยู่นะ โอเคตอนนี้เหมือนมันจะไม่ตามนะครับ น่าจะเรียกรวมตัว ถ้างั้นผมก็จะเดินไปกินน้ำแล้วก็จะไปหาพื้นที่พักเลือดดีๆหน่อยแล้วกัน ยังไงตอนนี้เลือดเราก็ไม่พร้อมที่จะสู้ต่อ โอเคตอนนี้ผมก็ได้พักเลือดมาแล้วนะตอนนี้เลือดก็เต็มไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูตรงแม่น้ำแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม แต่ว่าพื้นที่มันแดง ในทั่วแกนเพนก็ไม่ค่อยมีตัวเดิน ไม่รู้ว่าแดงเพราะนกพวกนั้นหรือว่าแดงเพราะตัวอื่น แต่นกมันก็เยอะจริงนะเมื่อกี้ มันก็สามารถทำพื้นที่แดงได้เลย มาดูดิ มีเสียงวานออเกอร์ด้วย เฮ้ย วานออก้าดิ ออเกอร์เฉย มีเสียงตัวว่ายน้ำด้วย โอ้โห ข้างหน้า โอ้โห พื้นที่ไม่แดงสิแปลก ดูดิ มีบาสโบเดียแล้วก็เหมือนจะมีเอ็ดมอนด้วยปะ หรือว่ามีแต่บาสอะ โอ้โห มีตัวอย่างเยอะ ถ้าผมไปเนี่ยผมไปเปิดตัวอะไรสักตัวผมโดนลุมตายแน่เลย เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีกฎสำหรับพวกกินพืชซะด้วย ผมคงต้องเดินฉีกนะครับ เพราะว่ายังไง ตัวผมก็มีแค่คนเดียว ยังไงไปเนี่ยไปกัดเขาเราก็ตายแน่นอน เดี๋ยวเราจะลองเดินหาล่าตรงแกนเพนพื้นที่ข้างบนดูแล้วกัน แถวส่งดอกไม้ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม ผมตกใจบอทนะ นึกว่าเป็นเมกาลาเนีย บอทแพทนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบพวกอัลฟาเป็นฝันร้ายของตัวเด็กชัดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเด็กตัวโตนะครับ เอาบอทอัลฟามันกัดหมดนะ มีเสียงเท้าหนัก เดินอยู่ซ้ายมือ และก็มีเสียงกินเบอร์รี่ ไม่รู้ตัวอะไร แต่เสียงเท้าหนักมากเลยนะ เหมือนจะเป็นเท้าสี่ขาปะ เดินตึ้งๆแบบเนี้ย มี อ๋อ ตัวกินเบอร์รี่ก็จะเป็นมิลาไกอา และก็มีอาชิโร่ด้วย ไก่อ้วนนะครับ กำลังวิ่งมาทางเรา ไก่อ้วน ไก่อ้วนมาร้อง friendly ใส่ เดี๋ยวเราย่อให้ไก่อ้วนแล้วกัน เพราะถ้ามันป่วนเราเราก็มีโอกาสตายได้ มันเกาะเราได้ด้วย มิลาไก่อาวิ่งมาทางเรา จะมาเอาเราหรือเปล่าวะ อ้าวไม่เอา แล้ววิ่งมาทำไมเนี่ย วิ่งมาเพื่ออะไรเนี่ย มาตัวเดียวซะด้วย เพื่อนไม่ตามนะ เพื่อนตีกับอามากาอยู่ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะจัดการล่าเจ้ามิลาไกอาเลยแล้วกันนะ ถึงจะไม่หิวมากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นวัฏจักรของกินพืชกับกินเนื้อที่จะล่ากัน ทางฝั่งนั้นก็ตีกันอยู่นะ เป็นกินพืชกับกินพืชตีกัน ไม่รู้เพราะอะไร มีความขัดแย้งแย่งพุ่มเบอร์รี่กันหรือเปล่าไม่รู้ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะล่าเจ้ามิลาไกอาเลยแล้วกันนะ ตัวนี้ผมยังไม่เคยล่านะ และก็เป็นตัวกินพืชที่ค่อนข้างโกงทีเดียว เราก็ค่อนข้างตัวใหญ่กว่า เดี๋ยวมากัดขู่ใส่สักหน่อย เพื่อบอกว่าเราจะล่านะ อ้าวมันร้องขู่กลับมาถ้างั้นเราก็ขู่กลับ มา เฮ้ยมันถุยน้ำลายใส่ โอ้ยบ้าเอ้ยนี่ไง งับไปคำนึง อ้าวสะบัดหางไม่โดน งับอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะมันฟาดโดนแต่ไม่เป็นไรเรากัดแรงกว่าแน่นอน งับ งับอีก งับอีกกัดหัวมันเข้ามาแรกนะเมื่อกี้ กัดตัว เราแปะบีบไปด้วยนะครับแล้วก็กัดธรรมดาด้วย ถ้าฟาดนี้แรงมาก ผมจะพยายามไม่เข้าแรกแล้วกัน งับ ไม่โดน กัดอีกไม่โดนอีก กัดตัวไม่โดน กัดหัวอ้าวเรียบร้อย ตาย <laughs> คือว่าล่าง่ายกว่าที่คิด มันเข้าแรกอ่ะมันไม่หนี อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบนิเวศนะครับที่เราจะล่ากินพืช แล้วก็ทุกคนดูตัวผมดิ อันนี้ผมโดนสถานะแบบบังคับตายนะครับ เป็นบัฟสีแดงและก็บัฟสีฟ้านั่นก็จะเป็นสถานะโดนช็อต ตัวผมดำปีเลยดูดิ ถ้าผมดำทั้งตัวผมก็จะขยับตัวไม่ได้นะ เนี่ยมาดูแวววาวเลยนะครับอันนี้เป็นประกายไฟฟ้านะ ผมโดนช็อตจากการกัดมิลาไกอา ทางฝั่งนู้นมีเสียงเท้าของตัวอะไรเอ่ย เสียงสี่ขานะครับน่าจะเป็นจระเข้หรือว่าก็กินพืช อ๋อเป็นอมกาซอรัส เดี๋ยวผมจะปล่อยไปแล้วกันนะ ยังไงเราก็ได้มิลาไกอามากินละ เดี๋ยวผมจะเฝ้าซากอยู่แถวนี้แหละ ถ้าอาหารเราหมดเราค่อยไปหาล่าต่อ แต่เอาจริงเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีกฎอะไรใดๆนะนอกจากฆ่ากันบนเว ตรงนี้ก็มีแดดน่าจะเป็นตัวเดิมที่สวนทางเราไปก่อนหน้านี้ โอเคครับถ้างั้นสำหรับ part นี้นะผมก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ ถ้าใครชอบสำหรับคลิปของเจ้าจิเกโนโตซอรัสก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับว่าผมจะทำคลิปอะไรต่อไป สวัสดีครับ